อะไรยังไงเมื่อลาลิก้าและก็อัลวาเรสย้ำชัดเจนอยากอยู่ต่อแต่ว่าเซเรโซจะปิดประตูย้ายทีมนะ อะไรยังไงเมื่อลิเวอร์พูลเซ็นสี่แข้งใหม่ไรอัฟหงในระบบ 3-4-3 หากว่าตั้งอลอนโซคุมทีม อะไรยังไงคนอื่นฟอร์มดีกว่าอูโน่ให้เหตุผลที่เอเรสไม่ได้โอกาสที่วินรา อะไรยังไงเรียบร้อยหงแดงลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วอนาคตของสล็อตปมหงแดงแพ้ 9 จากทั้งหมด 12 นัดหลังสุดในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อะไรไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งมาดริดและก็สเปนบอกว่าสถานการณ์ของอนาคตของฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าชาวเจนไตของแอตเลติโกมาดริดนั้นยังคงเป็นประเด็นร้อนในตลาดซื้อขายหลังจากที่มีกระแสข่าวบอกว่าหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรปนั้นให้ความสนใจในการดึงดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีมอย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวล่าสุดชี้ชัดเลยนะว่าอัลวาเรสต้องการจะอยู่กับตราหมีต่อไปโดยเจ้าตัวเปิดเผยบอกว่าผมเนี่ยโฟกัสกับแอตเลติโกและก็มีความสุขมากที่นี่พร้อมกับระบุนะว่าการตัดสินใจเรื่องของอนาคตจะพิจารณาเมื่อจบฤดูกาลเท่านั้นด้านเอนริเก เซเรโซประธานสโมสรแอตเลติโกมาดริดออกมาย้ำจุดยืนของสโมสรอย่างหนักแน่นในครั้งนี้บอกว่าอัลวาเรสต้องการอยู่กับเราและเราเองนั้นไม่มีการเจรจากับทีมใดทั้งนั้นพร้อมปฏิเสธข่าวเรื่องการย้ายหรือว่าเตรียมป้องกันนักเตะพิเศษโดยยืนยันแล้วว่าเขาเองนั้นมีสัญญาและต้องปฏิบัติตามเหมือนนักเตะทุกคนทั้งนี้อัลวาเรสเองยังคงเหลือสัญญาระยะยาวกับทีมและค่าจิตสัญญาระยะดับสูงลิ่วนะฮะทำให้โอกาสในการย้ายช่วงตลาดที่กำลังจะมาถึงเป็นไปได้ยากแม้จะมีบาร์เซโลนา PSG และก็ทีมพรีเมียร์ลีกที่จับตาอยู่อย่างใกล้ชิดก็ตามที เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะครับผมทางด้านของโก้วิกฤตสโมสรหลังจากพาทีมแพ้คารังต่อ PSV ไอน์โฮเฟ่นไป 4-1 ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาอนาคตของอาร์เน่ สล็อตกุนซือดัชเองก็ถูกตั้งคำถามมากขึ้นเป็นทวีคูณแม้ว่าถึงขนาดนี้บอร์ดบริหารของแดงเองนั้นยังคงไม่มีความคิดจะปลดกุนซือดัชแต่ไม่วายที่สื่อจะเริ่มลือถึงตัวเลือกนายใหญ่คนใหม่ของถิ่นแอนฟิลด์ออกมาในครั้งนี้เพิ่มเติมโดยและแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็คือชาบี อลอนโซ อดีตมิดฟิลด์ของสโมสรซึ่งเคยบอกปัดการทาบทามจากเรดแมชชีนมาแล้วเพื่อจะคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในครั้งนี้ต่อไปแม้ถึงขนาดนี้โค้ชสเปนิชจะกุมบังเหียนเรอัลมาดริดแต่ว่าเขามีปัญหาไม่ลงรอยกับลูกทีมหลายรายโดยเฉพาะวินิซิอุส จูเนียร์ซึ่งประกาศล้มแผนต่อสัญญาหลังจากที่ความสัมพันธ์ของเจ้าเขากับเจ้าตัวนั้นเลวร้ายลงไปทุกที ด้วยเหตุนี้เองสื่อเมืองกระทิงจึงคาดการณ์กันว่าจะมีความเป็นไปได้ที่อลอนโซอาจจะแยกทางกับราชันชุดขาวอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะหากว่าเขาคุมทีมล้มเหลวในแง่ของการคว้าโทรฟีฐานะที่เป็นกุนซือฝีมือดีเชื่อแน่เลยนะว่าทางด้านของสาวกเดอะคอฟก็พร้อมที่จะอ้าแขนรับนะฮะต้อนรับอลอนโซให้กลับมากู้วิกฤตของสโมสรแทนที่สล็อตในครั้งนี้ทั้งนี้หากว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวผู้จัดการทีมจริงมีการคาดหมายว่าอลอนโซนั้นจะเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่4รายโฉมหน้า 11 ตัวจริงของทีมแอนฟิลด์จะเป็นดังต่อไปนี้เริ่มที่ผู้รักษาประตูจะเป็นอลิสซงเบเกอร์แม้ว่าจะมีอายุอานามมากขึ้นแต่ว่านายทวารทีมชาติบราซิลนั้นไม่ได้มีฝีไม้ลายมือเหมือนที่ตกหล่นลงไปมากมายนักและก็จะคงรั้งมือหนึ่งของทีมเช่นเดิมในยุคของเจ้านายคนใหม่ต่อมาตำแหน่งหลังกองหลังก็จะเป็นมาสเกฮีเฟอร์จิลฟานไดและก็อาริซันโดบัสโตนีตามแนวทางของอลอนโซเองลิเวอร์พูลจะหันมาเล่นในระบบหลัง3โดยเกฮีเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของสโมสรที่จะถูกดึงมาจากคริสตัลพาเลซนอกจากนี้บาสโตนีกองหลังทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานจะย้ายมาฟอร์มแนวรับใหม่ของทีมเช่นกันโดยจะเหลือกัปตันฟานไดเป็นแกนหลักรายเดียวต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นเจเรมี่ฟิมปงออเรเลียงชูอามานีโดมินิค โซบ็อกซาไรและก็มิรอชเคอร์เคส ฐานะที่เคยเป็นลูกทีมของอารอนโซมาก่อนที่เลเวอร์คูเซ่นวิงแบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะได้ประสานงานร่วมกับเคอร์เคชที่จะทำหน้าที่ทางริมเส้นด้านซ้ายสำหรับคู่แดนกลางโซบ็อกสไลเองนั้นจะรักษาตำแหน่งเอาไว้เนื่องจากว่าขุนพลทีมชาติฮังการีเป็นมิดฟิลด์ที่เรียกว่าดีที่สุดของแดนลิเวอร์พูลขณะที่ชูอามานีที่ร่วมงานกับอารอนโซในทีมราชชุดขาวจะถูกหนีบให้ย้ายไปร่วมงานกับพนักงานของบอสเปนิชที่แอนฟิลด์นะต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นฟอเรียนเวียดอเล็กซานเดอร์อิซักและก็อองตวนเชียเมโยโดยโมซาลาห์เองนั้นจะหลุดโผอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าดาวยิงทีมชาติอียิปต์โชว์ฟอร์มไม่ออกในช่วงซีซั่นนี้และแม้เวียดจะไม่ต่างอะไรกันแต่ว่าอารอนโซแสดงให้เห็นแต่ว่าเขานั้นรู้วิธีใช้งานกับสตาร์ทีมชาติเยอรมนีสมัยที่เขาประสบความสำเร็จในการคุมทีมห้างขายยาสำหรับแผงรุกทางซ้ายหงแดงจะดึงเชเมโยมาเสริมทัพเนื่องจากว่าดาวเตะทีมบรามัตอยู่ในลิสต์ของสโมสรขณะที่อิซักจะถูกเลือกให้รับหัวหอกก่อนหน้าอูโกเอกิเดเก้ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ อะไรยังไงเมื่ออุไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่าพูดถึงฮาวิเอเรียชมิดฟิลด์ที่ยืมมาจากทางด้านของลิเวอร์พูลที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสโดยให้เหตุผลที่ไม่ค่อยเลือกลงเล่นก็เป็นเพราะมีคนอื่นกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีมากเอเรียชเองย้ายจากหงส์แดงลิเวอร์พูลมาแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นบังคับซื้อที่ราคา 35 ล้านปอนด์และก็ลงสนามให้กับวิลล่าไปแล้วมากถึง 5 นัดนับตั้งแต่ที่ปิดตลาดซัมเมอร์วันสุดท้ายแต่เจ้าตัวยังคงไม่ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกมากกว่า 2 เดือนโดยครั้งล่าสุดที่ถูกก็ถูกถอดออกตั้งแต่พักครึ่งนะฮะซึ่งเอเมรี่ก็ตอบสื่อเมื่อถูกถามถึง สถานการณ์ของแข้งดาวรุ่งชาวอังกฤษรายนี้บอกว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นของเราและหวังว่าเขาจะช่วยทีมได้หลังจากนั้นเราค่อยตัดสินใจกันอีกทีตอนนี้มีนักเตะคนอื่นที่ฟอร์มดีเป็นอย่างมากนั่นคือเหตุผลหลักของเรานะตามการรายงานข่าวระบุนะว่าหากว่าเอเรียชลงเล่นครบ 10 นัดให้กับอินตราสโมสรจะต้องซื้อขาดในราคา 35 ล้านปอนด์ทำให้มีเสียงลือว่าเอเมรี่ลังเลที่จะใช้งานเพิ่มเติมยิ่งไปกว่านั้นเกมล่าสุดที่บุกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดเอเมรี่ก็เลือกใส่ชื่อของจอช เฮมมิงดาวรุ่งวัย 18 ปีไว้บนบัลลังก์สำรองแทนที่เอเรียชและยิ่งตอกย้ำนะว่าแนวโน้มดังกล่าวเข้าไปอีกอย่างไรก็ตามวินรามีคิวลงเตะนะฮะถึง 6 นัดนะผมในช่วง 17 วันต่อจากนี้ซึ่งก็น่าจะทำให้เอเมรี่นั้นต้อง rotation และอาจจะเป็นโอกาสทองของเอเรียชหากว่าโชว์ฟอร์มดีในการซ้อมและก็ในห้องเครื่องเบื้องหลังในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ เรียบร้อยดีลิเวอร์พูลตัดสินใจแล้วอนาคตของสล็อตปมหงแดงแพ้ 9 จากทั้งหมด 12 นัดหลังสุดในครั้งนี้โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังและก็เดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานข่าวล่าสุดตรงกันกับลิเวอร์พูลบอกว่าทีมฟอร์มตกแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจเรื่องของอนาคตของอาร์เน่ สล็อตกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยการรายงานเปิดเผยบอกว่าอาร์เน่ สล็อตถูกผู้บริหารลิเวอร์พูลเรียกเข้าประชุมด่วนที่สโมสรในช่วงเช้าวันนี้หลังแพ้คาบ้านต่อ PSV ไอน์โฮเฟ่นแบบหมดสภาพไป 1-4 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 5 เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ลิเวอร์พูลตกอยู่ในทางด้านของสถานการณ์นะฮะทางด้านของทางฝั่งเลวร้ายขั้นสุดแพ้ไปแล้วมากถึง 9 นัดจากทั้งหมด 12 เกมหลังสุดในทุกรายการเป็นครั้งแรกในรอบ 71 ปีซึ่งอาร์เน่ สล็อตถูกจับตาเป็นอย่างหนักว่าจะโดนปลดพ้นเก้าอี้กุนซือในถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้หรือไม่แต่ล่าสุดโรมาโน่และก็เดลี่เมลเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยังให้การหนุนหลังอาร์เน่ สล็อตต่อไปโดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับหงแดงและก็ตัวสล็อตเองยืนยันแล้วว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมของเขายังปลอดภัยดีทางนี้อาร์เน่ สล็อตมีกำหนดการร่วมงานแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกในวันนี้เวลา 15 นาฬิกา ของเวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยซึ่งลิเวอร์พูลจะไปเยือนเวสต์แฮมวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายนนี้ ส่วนวันนี้นักเตะลิเวอร์พูลจะเข้าโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายก่อนหยุด 1 วันในวันศุกร์และก็จะฝึกซ้อมเตรียมทีมในวันเสาร์ก่อนออกเดินทางไปเยือนเวสต์แฮมที่กรุงลอนดอนในช่วงของค่ำคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ